อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสนะครับ ที่เท่าไหร่วันนี้ ไม่เคยจำวันเวลาเลย วันพฤหัสที่สิบกันยายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าขณะนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า อ๋อพี่จินพี่จินตนาส่งรูปมา เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ต้นไม้ของคุณพี่จินตนาก็ จะเดินทางนะครับ ลงสุราษฎร์ลงพุนพิน ครับวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมาบอก อันนี้อยู่อยู่เดอะมอลล์ท่าพระเลยเดอะมอลล์ท่าพระอันนี้เขาเรียกแยกอะไรเนี่ย แยกตัดถนนราชพฤกษ์เออแยกตัดถนนราชพฤกษ์นี่เขาทำอะไรไม่รู้เต็มวุ่นวายผมจะใช้ทางนี้พอเวลาเสร็จเสร็จภารกิจช่วงเช้าซึ่งเป็นภารกิจที่ เป็นภารกิจที่ ผมมีความสุขแล้วกัน ก็ช่วงเช้าวันไหนผมจะไป ดูต้นไม้ดูอะไรผมก็จะวิ่งออกทางเนี้ย รถติดช่างมันผมคิดว่า มันผมไม่เร่งรีบกับชีวิตอะไรให้มากอะครับ ก็ชุดเมื่อวานนะครับชุดต้นไม้ที่เมื่อวานที่ลงไปขาย ก็สรุปสรุปเลยก็คือไอ้ห้าต้นห้าร้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวลูกค้าถามมาตอนสาย เมื่อคืน ห้าต้นห้าร้อยมีชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองอยู่นะครับชุดที่เออไม่ใช่ครับขอขอโทษจริงๆชุดที่สองกับชุดที่สามอยู่นะครับชุดที่หนึ่งไปที่คุณออนแล้วนะที่ที่คุณป้ากับคุณออนแล้ว ครับก็เหลือชุดที่สองกับชุดที่สามนะครับเอา แล้วก็ชุดอ่าอ่าส่วนต้นไซส์สิบสองนิ้วก็คุณตาต้ารับไปหมด นะครับ ครบยังอ่าเรียบร้อย แล้วก็ของเมื่อวันซืน ที่มีไซส์สิบสองนิ้วก็ยังเหลือ ยังเหลือม่วงดำนะครับเหลือม่วงดำ เอ่อแดง แดงพญาเพิ่มทรัพย์ม่วงดำเอ้าใส่เกียร์ผิด แดงพญาเพิ่มทรัพย์แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับม่วงดำแดงสุขใจ อ่าแล้วก็เหลือบัวชมพูนะครับ ที่ยังมีอยู่นะครับที่ยังมีอยู่ในไซส์กระถางสิบสองนิ้วนะของ คลิปเมื่อวันพฤหัสตอนบ่ายใช่ไหมตอนสายตอนบ่ายเนี่ยครับอ่าแล้วก็สามต้นห้าร้อยเหลือชุดที่สองนะครับดูคลิป วันพฤหัสตอนบ่ายได้เลยนะครับเช้าตอนเที่ยงเออตอนเที่ยง ครับก็ ยังเหลือชุดที่สองนะครับเออสามต้นห้าร้อยอันนี้สรุปเลย แล้วก็มีเอ่อเขาหินซ้อนที่แตกปะการังที่ขายต้นละห้าร้อยไซส์กระถางหกนิ้วนั่นยังอยู่นะครับ แล้วก็มีหน้าวังพุ่มสวยๆทรงสวยๆเลยครับมีหน้าหน้าวังใบขนหนึ่งต้นแล้วก็หน้าวังใบมันหนึ่งต้น ก็ขายคู่ละห้าร้อยเหมือนกัน ครับผมอันนี้ที่ยังมีนะ ที่ยังที่ยังมีอยู่ยังไม่มีลูกค้ารับไปในคลิป เมื่อวาน แล้วก็เมื่อวานซืนช่วงเช้ากับช่วง ช่วงสายกับช่วงเย็นนะนะ ก็ที่ยังมีนะครับ นอกนั้นก็ไปหมดแล้ว แล้วก็มี ไม้ใบไม้ใบนะครับก็มี หัวใจหัวใจเศรษฐีหรือหัวใจสาลิกาหรือสาลิกาด่างนะครับมี มีสามต้นเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเอามาเพิ่มแหละวันนี้ก็จะไปเอามาเพิ่มก็ขาย ขายเท่าไหร่ล่ะอ่ะขายต้นละร้อยแล้วกันอ่าขายต้นละร้อยไปแบบ ห่อตุ้มนะครับถ้าไปแบบห่อตุ้มก็ขอค่าส่งพัสดุแบบห่อตุ้มนะ อ่าขอค่าส่งพัสดุเอ่อเท่าไหร่ดีล่ะ ห้าสิบเออขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส แล้วกันนะครับห้าสิบบาทพอถ้าจะไปทั้งกระถางขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส แปดสิบบาทนะครับโอ้มันกระถางมันใหญ่กระถางสิบสองนิ้ว มีสามต้น ใครรับสาลิกา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมผมไม่เรียกสาลิกาดีกว่าเรียกชื่อที่มันเป็นชื่อเพราะๆดีกว่าใครรับหัวใจเศรษฐีผมมีตอนนี้อยู่ที่บ้านในกอใหญ่ๆเลยนะอีกสามต้นเนี่ย ผมขอ สี่ร้อยห้าสิบกอใหญ่นะกอใหญ่ถ้าใครจะจะรับก็ทักทายมาเดี๋ยวตอนบ่ายกลับไปผมถ่ายรูปให้ดู เออขอสี่ร้อยห้าสิบนะ ไปแบบไปแบบไหนดีไปแบบห่อตุ้มอ่าไปแบบห่อตุ้มสามต้นห่อตุ้มก็ขนาดนี้แหละ ครับห่อตุ้มสามต้นนะครับ ก็อ่ะอัสสลามุอะลัยกุมนัสนัสอะไรเนี่ยไปไหนอ๋อกำลังจะไปซื้อไม้ใบ กำลังจะไปซื้อไม้ใบที่ตลาดพระเงินจ้ะ ผมมัวแต่ขับรถไม่ได้มองจอเท่าไหร่ ครับ ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับทุกๆท่านครับอ่ากำลังจะไปซื้อไม้ใบที่ตลาดพระเงินไปซื้อไปดูไม้ใบเพราะว่าเพื่อนกันกัญญารัตน์เพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมหนึ่งผมก็จะมีเพื่อนสมัยเก่าๆนะเพื่อนสมัยใหม่ๆไม่มีเลยมีแต่เพื่อนทำธุรกิจ ถ้าเพื่อนสมัยใหม่ก็เป็นแบบทำทำการค้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ครับจะไปซื้อเฟิร์นเงินให้เขาเขาบอกว่าจะเอามาเสริมดวงเสริมบารมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูไม้ใบดูพวกกุหลาบ อะไรมาให้เขาด้วยเพราะว่า อยากจะอยากจะเอาให้เพื่อนอ่ะเพื่อนเหนื่อย อันนี้คือเป็นเป็นความปรารถนาดีนะคือเขาบอกว่าว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยไปไปได้ ก็คือมันต้องมันต้องวิ่งอยู่แล้วอ่ะก็ก็ก็ไปซื้อให้ก็ไปดูให้อ่ะว่ามีอะไรสวยๆเอามาให้เพื่อนสบายใจมั่ง ก็คือกัญญารัตน์นี่เป็นเป็นเพื่อนที่สนิทสนิท แล้วก็ เป็นมนุษย์แม่อีกหนึ่งคนผมจะมีมนุษย์แม่ที่อยู่รอบตัวผมว่าไม่กี่คนหรอกแล้วเป็นมนุษย์แม่ที่แบบ ต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียวอ่ะต้องเลี้ยงดูลูกสองคนด้วยตัวมนุษย์แม่คนเดียวซึ่ง เพื่อนอีกคนนึงของผมก็ที่สนิทกันก็ก็มีทำก็ก็เลี้ยงลูกคนเดียวอย่างเงี้ยก็เหนื่อยมากก็มีอะไรก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะว่าหนึ่งเนี่ย คำว่าแม่นี่แม่งยิ่งใหญ่มากเลยนะอันนี้ผมพูดตรงๆแม่งเอาพูดเป็นบ้าเลยแม่งก็จะยิ่งใหญ่เลยแม่งแบบโอ้โห มึงทำได้หลายๆอย่างเพื่อลูกเลยอ่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตัวเองใส่เสื้อผ้าเก่าๆนะผมก็มีเพื่อนอยู่คนนึงไม่เอ่ยนามแหละ ซื้อเสื้อผ้ามือสองอะไรแต่ลูกนี่ใส่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยอืมผมก็ ผมก็อยากให้เขาใส่ของดีๆนะแต่ว่าเขาจะบอกว่าใส่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกันได้เหมือนกันซื้อเสื้อผ้ามือสองใส่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งก็ก็ดูดีแหละแต่ว่า คือแต่ลูกอ่ะให้ใช้ของดีๆอะไรแต่ตัวเองนี่โคตรประหยัดเลย กินอะไรก็โคตรประหยัดทุกอย่างประหยัดทำอะไรคิดถึงลูกก่อนผมละ อืมแม่งแบบ คือหัวใจเขาใหญ่อะมนุษย์แม่คำว่ามนุษย์แม่นี่แม่งเกินไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะคำว่ามนุษย์แม่นี่แม่งทุกอย่างเพื่อลูกพี่กัญญารัตน์ก็เหมือนกันแล้วก็เพื่อนสนิทของผมอีกคนก็เหมือนกันก็เหมือนกัน สองคนนี้จะแบบอะไรก็ลูกไว้ก่อนอ่ะผมก็โอเคมึงตามนั้นเลยเดี๋ยวกูช่วยมึงเองเดี๋ยวกูแบบมีอะไรมึงบอกกูเลยเดี๋ยวกูจัดให้ เพราะว่าเรารู้สึกว่า คำว่าแม่มันยิ่งใหญ่จริงๆมันยิ่งใหญ่มาก <laughs> ผมก็เลยรู้สึกคือคือแต่ก่อนผมผมผมทะเลาะกับแม่บ่อย ในเรื่องที่เขาแบบลำเอียงมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าพอมาทุกวันเนี้ยผมผมเข้าใจอะไรเยอะเลยเพราะว่าเพื่อนผมอะที่อยู่สนิทสนิทกันเนี่ย เป็นมนุษย์แม่ทั้งนั้นเลยอืม กินอดอดอยากอยากเก็บทุกบาททุกสตางค์ประหยัดเขียมใช้จ่ายใส่เสื้อผ้าเก่าๆกางเกงเก่าๆอะไรเก่าๆได้แต่ลูกต้องโอเค อืมจนลูกบางทีก็ไม่รู้จะเป็นพ่อแม่รังแกฉันหรือเปล่านะก็ดูกันต่อไปแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าก็ ก็มีประสบความสำเร็จแล้วเรียนจบแล้วทำงานแล้วก็เป็นเป็นที่รัก ก็คือขยันเก่งเพราะว่ามนุษย์แม่คนนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าผมเทิดทูนเขาน่ะ ผมเทิดทูนมนุษย์แม่ทุกคนดีกว่าผมรู้สึกว่ามนุษย์แม่เก่ง เก่งเพราะอะไรเก่งเพราะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย แล้วแม่งแบบโอ้โหทำงานเช้ายันมืดมืดยันเช้าอ่ะ ดูทั้งลูกเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในคนเดียวอ่ะแม่งมนุษย์ ผมทำไม่ได้ผมพูดตรงผมทำไม่ได้อ่ะมาเรื่องต้นไม้ต่อดีกว่าอ่ะสาลิกาเนี่ยผมขายสามต้นพร้อมห่อต้มส่งสี่ร้อยห้าสิบกอเบลิ่มเลย กอเบลิ่มเลยส่งส่ง อี เอ็ม เอส เลยนะสี่ร้อยห้าสิบอ่ะผมขายเลยมีสามต้น แล้วก็มีหน้าวังต้นใหญ่ๆทรงสวยๆอยู่ในเต็มกระถางแปดนิ้วแล้วก็ขายสามต้นพัน อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งก็ใครชอบก็คัดไป ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ก็มี แล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะ ก็ก็ท่านไหนสนใจก็ทักทายมานะนะผมสรุปคือเหลือตรงนั้นแหละห้าต้นห้าร้อยมีอีกนะใครจะเอาก็เดี๋ยวผมรอลงคลิปดีกว่าผมผมไม่ ผมไม่เอาเอาคือผมไม่จัดตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแล้วมันยาก มันยากแล้วก็คือมีมีมีปัญหาก็ที่ว่าแบบเออไม่ถูกใจ เอาเป็นว่า ผมลงขายแล้วใครชอบก็สั่งแล้วกันใครไม่ชอบก็ผ่านไม่ไม่ไม่จัดนอกรอบให้เพราะว่าการจัดนอกรอบนี่สิบคนก็สิบอย่างสิบเรื่องสิบราวโอ้โหเต็มไปหมด ก็พอใจก็รับไม่พอใจก็ผ่านเดี๋ยวชุดใหม่ก็มา ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมาก ก็วันนี้ผมจะไปเอาไม้ใบเออผมก็พูดตรงๆไปเอาไม้ใบเอาเฟิร์นเงินให้เพื่อน แล้วใครจะเอาอะไรก็ทักทักไลน์มาบอกแล้วกัน ผมก็จะไปซื้อไม่กี่อย่างหรอกผมผมขายไม่กี่อย่างแล้วผมก็จะจะลองขายไม้ใบ เพราะว่ามีคนบอกว่ามีมีพรรคพวกกันบอกว่าเออขายต้นไม้แล้วทำไมขายแต่ชวนชมทำอย่างอื่นบ้างสิอยากอยากเลี้ยงอย่างอื่นอ่ากล้วยไม้ กล้วยไม้ยังมีนะครับกอใหญ่ กอใหญ่สวยเป็นไม้หวายที่สมบูรณ์นะครับในกอหนึ่งไม่ได้มีต้นหรือสองต้นนะมีสามหรือสี่คุณไปถึงคุณแยกได้เลยคุณแยกได้อีกสองสามต้น ก็กอกอหนึ่งก็มีมีคะสีคะแบบนะ ก็จะขายสิบกอใช่ไหมผมขายสิบกอห้าร้อยนะ อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งอ่าขายสิบกอห้าร้อย อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งก็ไปดูคลิปเก่าๆสวยแล้วผมก็ลงไปใน ในในกลุ่มในอะไรด้วยก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาปุ๋ยปุ๋ยกล้วยไม้ก็ยังมีนะแดดมันแรง แดดแดดเช้า ปุ๋ยกล้วยไม้ก็ยังมีมีทวินเฟอร์ตี้โอ้ใช้ได้ดีใช้ได้ดี ใช้ได้ดีมากด้วยแล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ overdose ด้วยเนาะไหนๆละเออไม่ overdose ด้วย คือถ้าลูกค้าใส่ตามตามปริมาณที่มันระบุดีมากเลยแล้วก็กล้วยไม้ ครับ ก็ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปแพ็คต้นไม้ส่งให้ลูกค้านะมีห้าหกเจ้าของคุณตาต้าไปวันนี้นะอ้อสวัสดี เออเฮียเฮียภาสันครับก็ว่างว่างรับต้นไม้ได้เลยนะเย็นนี้ก็อยู่พรุ่งนี้ก็น่าจะอยู่นะครับ ไอเฮียภาสัน สั่งต้นไม้ไว้ต้นใหญ่ ก็เฮียภาสันซื้อทีก็เป็นหมื่นน่ะสั่งต้นไม้ไว้หมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาท สั่งต้นไม้ไว้ก็ยังไม่ได้มาเอาคือเฮียจะมาเอาแล้วรอบนึงแหละแล้วผมก็ไม่ว่างผมมาบางบัวทอง ไม่ว่างก็ ตอนนี้วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็เดี๋ยวเฮียภาสันก็เข้ามารับว่างก็เข้ามารับแล้วกัน ต้นไม้ของเฮียภาสันสวยแล้วก็มีสามต้นหมื่นที่ต้นใหญ่เลยเต็มกระถางสองปี๊บอะลูกค้าเอาไปลงนี่ไปลงเมตรหนึ่งลงแปดสิบเซนได้เลยนะ ก็มีขาวจันทราต้นใหญ่แล้วก็มีไอ้ลูกไม้อ่ะสีชมพูบานเย็นอ่ะ ต้นใหญ่อีกแล้วก็มีสีชมพูเข้มๆขอบสีขาวๆที่เป็นดอกหอมอีกต้นใหญ่ขายสามต้นหนึ่งหมื่นบาท ถ้าต้นเดียวขายต้นละห้าพัน ถ้าสามต้นนั่นน่ะสามต้นเนี่ยหมื่นหนึ่ง ก็ขอค่าส่งโลจิสติกต้นละห้าร้อยนะเกินแน่ๆ ผมเคยส่งไปรอบที่แล้วที่ขายไปสามต้นหมื่นนะ ส่งรอบที่แล้วต้นละเก้าร้อยห้าสิบอ่ะผมก็ถือว่าผมขอแค่นี้แหละแล้วที่เหลือผมจัดการเองก็ลูกค้าก็เห็นแล้วว่าค่าส่งแพงค่าส่งโลจิสติกถึงบ้านนะ ยังเก้าร้อยห้าสิบเลย ต้นใหญ่มากต้นใหญ่ ครับแล้วก็มี <coughs> ต้นใหญ่ที่ลงณหน้าทองสวยๆนั่นคือธรรมชาตินะที่ดูในคลิปได้เลย อันนั้นก็ขาย เจ็ดพัน ที่เป็นดอกสีม่วงชั้นเดียวดอกกำลังบานนี่บานได้แค่ไม่ถึงครึ่งที่เหลือร่วงฝนตกผมไม่ได้พ่นยา ผมไม่ได้พ่นยาจับใบ ผมไม่ชอบเพราะพ่นยาจับใบมันจะมีปัญหายอดเน่าเยอะ อ่าแต่ว่าก็คือใช้ธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวแดดมันก็มาเดี๋ยวอะไรก็ มันร่วงก็เด็ดทิ้งเอาใหม่เพราะผม overdose เรื่องปุ๋ยผมก็ใส่ปุ๋ยดอกไว้แต่ต้นใหญ่ผมจะใส่เป็นปุ๋ยเม็ด ถ้าต้นเล็กผมจะพ่นเพราะว่าต้องการคือต้นเล็กคือต้องการให้ดอกมาเยอะเพราะว่ามันจะได้ขายได้แต่ต้นใหญ่ไม่มีปัญหามันขายตัวของมันเองได้ ครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมามา มา say hi say hello <laughs> ก็ ก็ตอนนี้ก็กำลังแบบกำลังขยับขยายนู่นนี่นั่นใครมีอะไรแนะนำก็ ก็บอกมาได้ใคร ก็มีอะไรก็คุยกันแล้วกันแล้วก็ ก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับตอนนี้ก็สัพเพเหระไปเรื่อยผมขับรถคุยไป ครับสำหรับวันนี้ก็ ก็แจกแจงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดูแลสุขภาพมากๆนะครับ ท่านใดท่านใดที่ ปล่อยปละละเลยหรือใครที่การ์ดตกคิดว่าไม่มีอะไรมันมีนะครับมันมี ก็ไปไหนก็ใส่แมสอย่าไปที่ชุมชนอย่าไปอะไรก็ห่วงใยกันดูแลกันครับ สำคัญมากเลยห่วงใยกันดูแลกันรักกัน รักกันไว้เยอะๆเพราะมนุษย์อายุไม่ถึงร้อยปีกันสักคนเต็มที่เจ็ดสิบคุณก็เดินไม่ไหวแล้วแล้วคุณจะไปนั่งโกรธเคืองเกลียดกันทำไม ใครที่แบบมานั่งมีอคติต่อกันอะไรต่อกันวางไว้เถอะครับ ถ้าคุณจริงใจต่อกันอ่ะวันหนึ่งคุณก็จะได้ความจริงใจกลับมาคุณทำอะไรลงไปคุณจะได้รับผลการกระทำนั้นๆครบถ้วนสมบูรณ์ครับเผลอๆเบิ้ลด้วย คูณด้วย <laughs> ทบเท่าทวีคูณด้วย ก็ ก็พูดไว้ให้คิดครับก็ จริงใจไปก็จะได้จริงใจกลับครับไม่ต้องกลัวดีก็จะได้ดีกลับครับไม่ต้องกลัว อย่าไปคิดว่าโอ้ไม่ได้หรอกทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดีอะไรเงี้ยไม่มีบนโลกนี้หรอกครับมันเป็นแค่เพียงการทดสอบเล็กๆคุณอดทนให้ได้ไม่มีมนุษย์คนไหนเกิดมาบนโลกแล้วแม่งสมหวังหรอก มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อให้พบกับความผิดหวังเพื่อให้รู้ว่าความผิดหวังเป็นยังไง มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทรหดอดทนเพื่อให้รู้ว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาสมบูรณ์แบบแค่ไหน ถ้าถ้ามนุษย์ perfect ทุกอย่างไม่ผิดหวังไม่อะไรเลยมนุษย์ไม่รู้หรอกมนุษย์ไม่รู้จักคุณธรรม มนุษย์ไม่รู้จักความกตัญญูมนุษย์ไม่รู้จักการให้มนุษย์จะไม่มีจิตใจเอื้ออารีไม่เป็นจิตใจที่สงสาร เพราะฉะนั้นพระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่อให้พบกับความผิดหวังให้ต่อสู้ฝ่าฟันให้พบกับความเหนื่อยยากลำบาก เพื่อให้มนุษย์ ได้มีจิตใจที่นอบน้อมถ่อมตนเพราะว่ามนุษย์เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆเป็นเพียงฝุ่นผงบนโลกนี้จริงๆมนุษย์น่ะเล็กมากยิ่งโอ้โห <laughs> มันมีสิ่งมีชีวิตที่ perfect กว่าเราเยอะเรานี่โคตรกระจอกเลยขาดอากาศ ขาดออกซิเจนน่ะไม่ต้องอากาศหายขาดอากาศหายใจไม่ถึงห้านาทีตายแล้ว โคตรกระจอกเลย ดำน้ำไม่ถึงสามนาทีตายแล้วปลามันยังอยู่ในน้ำได้เป็นชาติชาติ ฮะ ออกไปนอกโลกเนี่ยทิ้งโลกไปเนี่ยไม่ถึงในนั้นตายละ อากาศไม่สะอาดหน่อยตาย มนุษย์นี่แม่งกระจอกมากเลยเพราะฉะนั้นนะคุณเลิกคิดว่าตัวคุณเองเก่งใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณคิดเรื่องว่าตัวคุณเองนี่แม่งถูกสร้างมาเพื่อความความด้อยแท้ๆคือแบบโอ้ อืมแต่ว่าแค่มนุษย์มีสติปัญญาพระเจ้าให้สติปัญญามนุษย์มา ในระดับหนึ่งไม่ได้บอกว่าฉลาดนะ ไปเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่อื่นนี่มนุษย์นี่แม่งโคตรกระจอกเลย ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกสิ่งมีชีวิตที่อื่นน่ะ <laughs> ผมหัวเราะเองเดียวดีกว่า คุณดำลงไปในน้ำคุณยังเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์เลย เออ ตาคุณยังเห็นอะไรไม่หมดในอากาศนี่มีสิ่งมีชีวิตที่คุณมองไม่เห็นอีกเยอะเลย แล้วทำไมจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เก่งกว่าคุณบนพิภพจักรวาลเนี้ยพระเจ้าบอกแล้ว พระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้สวยงาม และเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามที่สุดในสิ่งปลูกสร้างที่พระเจ้าสร้างมา แต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าสร้างมนุษย์มาให้เก่งที่สุดแต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าความ perfect อยู่ที่มนุษย์ ไม่มนุษย์จะบอกพระเจ้าจะบอกในอัลกุรอานเสมอว่ามนุษย์โง่ มนุษย์โง่งม มนุษย์นี่หลงทาง คือพระเจ้าจะสำทับมาเพราะว่าให้มนุษย์ได้รู้ว่าให้สำเนียกตัวเองว่ามึงไม่ได้เก่งมึงอะด้อยแต่กูสร้างมึงให้สวยงาม แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นน่ะ ก็ก็ก็ ก็ลองลองพิจารณาดูครับอ่ะถึงปั๊มแล้วผมเข้าปั๊มเติมน้ำมันก่อนครับสำหรับวันนี้ก็สรุปเรียบร้อยก็ใครต้องการอะไรก็ทักทายมาครับแล้วก็ ใครต้องการแบบไหนหรืออะไรยังไงก็บอกได้ครับแล้วก็ say hi say hello ทุกๆคนนะครับเป็นห่วงทุกๆท่าน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างด้วยความระมัดระวังนะครับสวัสดีครับ อันไหนอะ